เดี๋ยวมาดูกันว่าข้อนี้มันมีวิธีการคิดยังไงนะ ก็คือเรื่องของการแบ่งส้มหรือการแบ่งของต่างๆนั่นเองนะเป็นการแบ่งส้มนั่นเอง ก็ไม่มีวิธีการง่าย ๆเลยนะ มาดูกันเลยนะว่า วิธีการทำทำง่ายนะบอกว่าแบ่งส้ม99ผลนะแบ่งออกเป็น2กองส่วนแรกคือเป็น4ส่วน5ของกองเล็กเท่ากับ2ส่วน3ของกองใหญ่ถามว่าส้มกองใหญ่มีค่ากี่ผลถูกปะวิธีการทำคือน้องก็แทน x นะก็คือให้ x แทนส้มกองใหญ่นั่นเองก็แทนไปนั่นเองนะก็อันนี้จะเป็นวิธีของสมการนะแต่ว่ามันก็มีวิธีหนึ่งที่สามารถแก้ไขข้อนี้ได้นะโดยที่ไม่ต้องใช้สมการก็ได้ใช้สมการแล้วกันข้อนี้นะทีนี้ได้ส้มกองใหญ่ละคือ x ต่อไปส้มกองเล็กล่ะส้มกองเล็กคือผลรวมคือเท่าไหร่นะของส้ม 99ไว้ก็เป็น 99ลบ x ถูกไหมจากนั้นน้องเขียนเลยว่าอ๋อ4ส่วน5ของกองเล็กคือ 99ลบ x ใช่ไหมเท่ากับอะไรเอ่ย2ใน3ของกองใหญ่นั่นเองก็คือได้2 3 x แบบนี้ทีนี้น้องแก้สมการออกมาก็คือจะได้ค่า x ออกมาถูกปะประมาณนี้ก็ได้คำตอบแล้วก็ลองฝึกฝนดูนั่นเองนะประมาณนี้ทีนี้ถ้าเราลองทำดูแล้ว วิธีการทำคือนอกจากคูณหาเพื่ออะไรเอ่ยคอรนอหาคอรนอก็ได้หรือว่าก็คือคอรนอของตัวนี้คือเท่าไหร่นะ15ก็แล้วแต่ก็ได้เหมือนกันแต่พี่จะคูณไขว้เพราะขี้เกียจนะมันจะได้เร็วขึ้นคูณไขว้ไปเลยก็เป็น4คูณ3ได้อะไร12ไหมเพราะว่าเราคูณไขว้ไปฝั่งนี้ถูกไหมฝั่งนู้นคือจะเป็นอะไร5คูณ2ใน10จากนั้นแล้วก็คือเป็น12คูณกับ99ลบ x ถูกไหม เท่ากับอะไร 10x เนาะเพราะว่า5คูณ2ใน10ไงจากนั้นยังไงต่อก็เอา12คูณกับ99ไว้ได้เท่าไหร่ได้เท่าไหร่ติ๊กตอกติ๊กตอกได้เท่าไหร่เอ่ยเท่าไหร่12คูณ99เหลือเท่ากับ 1,188ถูกปะลบกับ 12x เท่ากับ 10x นั่นเองทีนี้ก็แก้สมการออกมาหวานหมูแล้วใช่ไหมก็ย้ายเจ้าอีเนี่ยถูกไหมจากลบ 12x ไปอยู่ฝั่งนู้นถูกไหมจะกลายเป็น 1,188 ย้ายจากลบเป็นบวกได้ไปแล้ว12บวก10ได้แล้ว22ไหม 22x จากนั้นแล้วย้ายข้างเจ้า 22 ไปหาร x เหลือเท่ากับ 1,118 หารด้วยอะไร22คิดออกมาแล้วเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย54นั่นเองทีนี้54ก็คือจะเป็น กองใหญ่นั่นเองว่าส้มกองใหญ่มีผลเองจะประมาณนี้นั่นเองนะสำหรับข้อนี้เนาะก็ลองฝึกฝนดูว่าเราคิดตรงกันไหมนะประมาณนี้